ลูกนี้เอาละแม่ระเบิดลูกแรกครับลงไปแล้วหนึ่งลูกครับ ไทยได้แต้มครับ ดาวรุ่งของมาเลเซียเอาลูกนี้ เอาละผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกลงฮะเป็นแต้มของมาเลเซีย โอ้ดูจากภาพแล้วเนี่ยจะคาบเส้นพอดีนะ ไทยจะเสิร์ฟครับสกอร์ที่1เท่าครับ สิทธิพงษ์คำจันทร์เสิร์ฟลูกนี้ ออกครับ เสิร์ฟแรงไปนิดนึงฮะ น้ำหนัก เยอะไปมูฮัมหมัดอาซิด เสิร์ฟมาอ้าวก็เปิดได้ดีฮะ แล้วยกมาครับมือปราบสัมภเวสีและเกี่ยวได้ครับสุภสินยกขึ้นมาใหม่มองร้อนลูกนี้ขึ้นไปเตะทั่วครับเป็นแต้มของไทยครับ จังหวะแรกก็ติดบล็อก สุภสินสามารถที่เก็บลูกและยกมาให้กับวรายุทธจันทเสมาขึ้นไปท่วมบล็อกได้ครับเป็นแต้มของไทย สกอร์ที่2เท่า ไทยจะเสิร์ฟครับ สิทธิพงษ์คำจันทร์ยาวปืนใหญ่ลูกนี้ เสิร์ฟไม่ข้ามลูกนี้ กดเท้าลึกไปฮะ มาเลเซียได้แต้มครับ3-2ครับมาเลเซียเสิร์ฟ จี้มาลูกนี้อ้าวครับยังได้อยู่ครับตั้งขึ้นมาแล้วลูกนี้โอ้ยยังแกะมาได้ครับ ลูกไม่ตกพื้นครับ เอาแก้ได้ดีฮะเกมรับของเขาครับมาเลเซีย
โอ้ แต้มนี้ต้องชมอาดัมนะครับโอ้สามารถเก็บลูก เตะของวรายุทธจันทรเสนาได้ แล้วก็จบที่ อัสลาน กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟคะแนนอยู่ที่2-4สิทธิพงษ์คำจันทร์ จี้ไปที่ขาซ้ายยังเปิดขึ้นมาได้โอ้โหอัสลานแตะหยอดผ่านบล็อกวรายุทธจันทรเสนาเป็นแต้มของ มาเลเซียขึ้นนำเป็น5-2
เอาละฮะตอนนี้สกอร์ของมาเลเซียนำไทยอยู่3แต้มครับ เกมนี้ไทยจะเสิร์ฟครับโทษทีครับมาเลเซียจะเสิร์ฟ5-2ครับ โมฮัมหมัดอาซิดตัวเสิร์ฟหมายเลข20ของมาเลเซียดาวรุ่งครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ ลูกเสิร์ฟแล้วไปพลิกเน็ตฮะทำให้ฝั่งของวรายุทธจันทเสมาเสียจังหวะฮะ
โอ้ลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟได้สั้นแล้วก็สะกิดหัวเน็ตนิดหนึ่งนะทำลายจังหวะการเปิดของวรายุทธได้ กลับมาที่ทีมชาติไทย จะได้เสิร์ฟ สิทธิพงษ์คำจันทร์ต้องมีแต้มนะสำหรับลูกนี้โอ้เสิร์ฟหลุดออกท้ายคอร์ด โอ้ส่งแต้มให้มาเลเซีย ขึ้นนำทีมชาติไทยเป็น7-2โอ้น่าจับตาหมายเลข20ครับผม
ดาวรุ่งของเขาเลยนะพี่โจ
ก็
มีลุ้นอีกแล้วครับ <laughs> ทีมชุดชาติครับอ่ะกลับมาดูกันต่อฮะมาลุ้นกันครับ มาดูเกมเสิร์ฟของโมฮัมหมัดอาซิสครับ 7-2 ครับมาเลเซียเสิร์ฟมาเอาครับสุภสินเปิดยกให้กับวรายุทธจันทเสนาลูกนี้ เตะหนีบล็อกได้ดีครับเป็นแต้มของไทย ก็ถือว่าสกอร์เรายังตามมาเลเซียอยู่4แต้มนะ ไทยจะเสิร์ฟครับเกมนี้3-7ต้องอาศัยเกมเสิร์ฟครับของศรีธิพงษ์คำจันทร์นะเดินแต้ม จี้ไปลุงยอดครับโอ้และอดัมยังเปิดแล้วยกมาให้อัสลานลูกนี้ หนีบล็อกได้ดีฮะซันแบ็กของอัสลาน อาริอัสตัวทำของมาเลเซีย นี่ฮะจังหวะแล้วขึ้นซันแบ็กโอ้ ฉีกมาทางขวา8-3 ครับ มาเลเซียเสิร์ฟ ต้องล็อกฮะโอ้ตอนนี้ห่างถึง5แต้มอ้าวแล้วลูกเสิร์ฟดีด้วยครับโอ้ถือว่าเป็นลูกเอสเลยนะฮะลูกนี้เกมเสิร์ฟของมูฮัมหมัดอาซิส เสิร์ฟลูกนี้ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของฝั่งมาเลเซียครับ เขาหนีเป็น13-4โอ้โห อีกแต้มเดียวเขาจะขึ้นแท่นแล้วฮะ เราต้องเก็บรายละเอียดให้ได้ครับ 13-4 เสิร์ฟมาลูกนี้เอาครับสุภสินยกขึ้นมาน้องน็อตลูกนี้แต่ยังติดบล็อกครับอาดัมจ่ายมาให้กับอัสลานอีกครั้งหนึ่งอัสลานลูกนี้ซัดแบ็กได้ดีครับเป็นแต้มของมาเลเซีย เขาล็อกได้หมดเลยฮะพี่โจ
โอ้ถือว่าเกมทั้งเกม รับของเขาแล้วก็เกมรุกของเขา ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับสำหรับในเซตที่1นะครับ
Match point ของมาเลเซียครับ 4-14 ไทยเสิร์ฟลูกนี้โอ้เรียบร้อยฮะเสิร์ฟไม่ข้าม เป็นแต้มให้กับมาเลเซียในเซตแรกครับเก็บชัยชนะไปก่อนครับด้วยสกอร์ 15-4 นี่คือในรอบชิงชนะเลิศประเภททีมชุดนะ เอาครับมาลุ้นกันต่อครับ 0-0 ครับมาเลเซียเสิร์ฟลูกนี้จี้ไปที่สุภสินเปิดได้ครับ ยกขึ้นมาให้กับวรายุทธจันทร์เสนาลูกนี้ เตะทัดบล็อกครับเป็นแต้มของไทยฮะ 0-2 ครับ นี่อดัมตัวยกของมาเลเซีย เอาแล้ว สุภสินยกขึ้นมาได้ครับ ลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ เราเริ่มจะเข้าที่เข้าทางนะในรูปเกมของไทย จากที่เซตแรกเราแหม พลาดไปนะฮะ
กลับมาที่ ทีมชาติไทยได้เสิร์ฟ 3-0 กฤษณพงษ์นนทโคตร ลูกก่อนหน้านี้ถือว่า ทำลายจังหวะ เป็นโอกาสของทีมชาติไทยวรายุทธตันทรเสนา โอ้ลูกนี้ ติดบล็อก มาเลเซียครับ
อาซิสเอาครับ เอาละ รู้สึกจะ โอ้โหลูกนี้น่าจะเป็นแต้มของไทยเนื่องจากว่าจังหวะที่ ไข่นุ้ยเปิดลูกไปโดนแขน 5-2 ครับ ไทยเสิร์ฟหยอดมาครับแหมอาดัมยังเก็บลูกมาได้ลูกนี้ยังแค่ซันแบ็กไปเป็นแต้มของ มาเลเซีย เขาเก็บลูกเสิร์ฟได้หมดเลยฮะฝั่งของมาเลเซีย เขา ขยับแก้มเข้ามาใกล้ๆแล้วตอนนี้ 3-5 ลูกนี้ต้องล็อกให้ได้ครับไทย เอาละจังหวะเขาเสิร์ฟเสียครับ มูฮัมหมัดอาซิสครับเสิร์ฟไม่ข้ามเป็นแต้มของไทยครับ ไทยจะเสิร์ฟเกมนี้ครับสกอร์ที่ 6-3 ต้องดูว่าเกมเสิร์ฟไข่นุ้ย สักลูกหนึ่งลูกนี้เอาโอ้โห เรียบร้อยเลยไรครับมาแล้วฮะเกมเสิร์ฟของไข่นุ้ยฮะกิตติพงษ์นนทโคตรมาแล้วนะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะ ขออีกสักลูกนะ8-3 ครับ จี้ไปลูกนี้อาดัมฮะเกี่ยวทันไหมเอาละฮะ เอาละฮะลูกนี้เสิร์ฟได้ดีครับกิจพงษ์นนทโคตรเสิร์ฟจี้ไปที่ตัวชงนะฟาฮานอาดัมจังหวะแรกเปิด ไปด้านหลังแล้วจังหวะสองเกี่ยวไม่ขึ้น สุดจริงๆ เป็นแต้มของไทย มาเลเซียเสิร์ฟครับสกอร์ที่3-9เอาละเสิร์ฟไม่ข้ามครับ มาแล้วมา โอ้อย่างนี้นี่ ในเซตที่2หายใจทั่วท้อง 10-3 ครับมาลุ้นกันต่อครับเซตที่2ประเภททีมชุดทีม A ครับ ไข่นุ้ยจี้ไปลูกนี้อาดัมยังเกี่ยวมาได้ดีฮะยกให้กับอาซันล้นครับ เป็นจังหวะทำแต้มของไทยอีกครั้งหนึ่งที่นี้เอาครับทันไหมเรียบร้อยเรไรครับ ไม่ได้ฮะจังหวะที่2อาดัมจะวิ่งเข้าไปเปิดลูกโอ้ลูกมันเลยไปถึงป้ายกันลูกครับเอบอร์ด โอ้ถ้าเป็นเกมยาวนี่ ก็น่าจะเสร็จไทยเนี่ย3-11จะเปิดได้ดีครับสุภสินยกมาให้กับวรายุทธจันทเสมาลูกนี้อาครับยังแกะไม่ได้ครับไข่นุ้ยซันแบ็กกลับไปอาครับเขายังแกะมาได้เหมือนกันลูกนี้โอ้ย ซันแบ็กไม่กล้าครับอาลันนะ อัสลันอาลีอัสครับตัวทำหมายเลข5ของมาเลเซีย จังหวะขึ้นไปซันแบ็กไม่ข้าม
โอ้ถือว่าเซต2ทีมชาติไทยหลังจากที่กฤษณพงษ์นนทโคตรลงมา โอ้ถือว่าแต้ม ถือว่าเดินลื่นไหลนำอยู่ที่ 12-3
จากที่เปลี่ยนตัวเอาไข่นุ้ยลงมานะฮะ โอ้สถานการณ์นี้พลิกแล้วครับ เติมแต้มได้ดีฮะ3-13 ครับมาเลเซียเสิร์ฟ ในเซตที่2ทีมเอฮะเอาครับเกี่ยวได้ดีครับสุภสินยกขึ้นมาวรายุทธลูกดีเรียบร้อยเลยครับเป็นแต้มของไทยครับขึ้นไป ฟาดลงในแดนของมาเลเซียนี่ฮะ กองเชียร์ของทัพไทยของเราครับโอ้วันนี้นี่ 14-3 เสิร์ฟลูกนี้ เรียบร้อยเรไรครับเป็นแต้มของไทยครับปิดเซตได้สวยครับ กิรพงษ์นนทโคตรครับ ในเซตที่2ก็เอาชนะมาได้ครับ
เป็นโอกาสของทีมชาติไทยเนื่องจากเปิดลูกหยอดล้นมาลูกนี้ โอ้จบที่วรายุทธจันทรเสนาโหขึ้นเตะคล่อมบล็อกเป็นแต้มของทีม ชาติไทยขึ้นนำเป็น3-2
จังหวะที่เขาเปิดและล้นมาแดนไทยนะครับ โอ้
โอ้ถือว่ากฤษณพงศ์มีทั้งลูกหยอด แล้วก็ลูก กระแทกยาวซ้ายสุด อาดัมน่าจะ มีหลงนิดๆนะครับลูกเมื่อกี้เปิดไม่ขึ้น มาเลเซียจะได้เสิร์ฟแต้มตามอยู่ที่2-3
เอาครับยังเปิดได้ดีครับตั้งขึ้นมาวรายุทธลูกนี้ เตะท่วมครับเป็นแต้มของไทยครับนี่ฮะ มือปราบสัมภเวสีวรายุทธจันทเสนาตัวตามของทีมชาติไทย4-2 ครับ ไทยเสิร์ฟ จี้ไปที่อาดามลูกนี้ อาซิกครับตัวเสิร์ฟเอาครับจี้มาสุภสินเปิดขึ้นมาได้แล้วจังหวะนี้แตะยอดครับอาดัมจะเกี่ยวขึ้นมาได้ฮะอาสลานฟันได้กับแล้วยังเก็บมาได้อีกครั้งหนึ่งลูกนี้ฮะโอ้ยยังได้ครับ โอ้โห ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มของมาเลเซียฮะ น่าจะ ดูจังหวะนี้ อ๋อ ก็ถือว่าฟาดไม่ข้ามนะฮะ
ก็พยายามจะแตะหนีบล็อกกันนะครับแต่ว่าลูกไม่ผ่านเน็ต กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟคะแนนนำอยู่ที่5-3กฤษณพงษ์นนทโคตรลูกนี้ พยายามจะกดแรงติดหัวเน็ต เป็น แต้มของมาเลเซียตามอยู่ที่ 4-5 เป็นการแข่งขันในเซตที่ 3 ทีม A นะครับเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศประเภททีมชุดชาย
ตอนนี้เขาเบียดแต้มขึ้นมาแล้วฮะ 4-5 เราต้องล็อกครับแต้มนี้ มาเลเซียเสิร์ฟ เกี่ยวดีครับแล้วยกขึ้นมา จังหวะลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเป็นแต้มของไทยครับ แม่ดูครับ เอามือทุบอกเลยครับแม่ วรายุทธจันทเสนาครับ นี่ฮะจังหวะจ่ายมาแล้วขึ้นไปฟาดแล้วลงในแดนของมาเลเซีย โอ้ตีลังกาม้วนนะ 6-4 ครับ ไทยเสิร์ฟ ตีไปลูกนี้โอ้เรียบร้อยอะ ตีไปที่ตำแหน่งแบ็คฮะโมฮัมหมัด ก็เปิดได้ดีครับไข่นุ้ยจ่ายมาลูกนี้วรายุทธลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ มาแล้วฮะ นี่ มือปราบสัมภเวสี จะได้2เด้งครับ 5-10เอาครับเปิดขึ้นมาได้ครับสุภสิทธิ์ยกขึ้นมาได้แล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ เป็นแต้มของไทยฮะเอาละฮะ มา2เด้งนะตอนนี้เกมของไทยนะครับจากการที่เสิร์ฟของไข่นุ้ยนะและมาตั้งเกมรับของไทยก็สามารถที่เก็บได้อีก1แต้ม สกอร์ตอนนี้ไทยขึ้นเป็น 11-5 ในเซตที่ 3 ในทีม A ในรอบชิงชนะเลิศประเภททีมชุดชาย จี้ไปลูกนี้ได้ไม่ได้ครับ เอาละลูกนี้จะแก้ยังไงครับติดบล็อกครับ ยังแกะไม่ได้ครับลูกนี้ให้อารินูอาครับ โอ้ลูกนี้ น่าจะแหมจังหวะที่จะเปิดเมื่อกี้ลูกน่าจะตกพื้น
Get ready, Get ready, Malaysia crowd. Malaysia ready.
นี่
หมายเลข20นะครับ โอ้ โหพยายามจะกดขวาสุดนะครับแต่ว่าลูก ไม่ข้ามเน็ต เป็นแต้ม
อาซิสกัดจะจี้ไปที่ด้านขวาของไทยนะฮะและลูกไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของไทยครับตอนนี้สกอร์ที่ 12-8 มาลุ้นเกมเสิร์ฟของไข่นุ้ยครับ เสิร์ฟลูกนี้หยอดเบาๆครับโอ้เรียบร้อยเรไรครับ เอาละฮะ
โอ้ถือว่า เพลงเสิร์ฟของ จอมเลื้อย
จอมเลื้อย
จากเมืองเลยโอ้สุดยอดครับลูกนี้
ลูกนี้ต้องจอมเลยฮะโอ้ตอนนี้สกอร์เราขึ้นเป็น13ขออีกแต้มเดียวครับขึ้นแท่น
โอ้โห ครับ
แล้วเราเป็นฝ่ายตั้งรับด้วยฮะ มาเลเซียเสิร์ฟครับ8-13เอาครับ ตีไปที่วรายุทธ จันทเสนาฮะเปิดศีรษะ แตกออกไปด้านข้างครับ อ๋อไม่เป็นไรฮะลูกหนึ่งแม่ โอกาสก็ยังมีอยู่ครับของฝั่งไทยครับแล้วขออีกแต้มเดียวแค่นั้นนะ ต้องดูว่าเกมเสิร์ฟของกิตพงศ์นนทโคตร แต้มนี้จะเดินแต้มได้ไหมฮะเกมเสิร์ฟ 13-9จี้ไปลูกนี้อาดามเปิดเขาได้ไม่ได้ครับเกี่ยวขึ้นมาได้ฮะอาสาลูกนี้โอ้โห ลูกมันไปสะกิดหัวเน็ตนะมา ลงในแดนของไทย ยอมรับจริงๆอดัมจังหวะนี้ฮะเปิดแล้ววิ่งเข้าไปเกี่ยวให้กับอัสลานได้ แล้วอาดัมเตะลูกแล้วลูกมันไปสะกิดขอบเน็ต ทำให้ เราเสียจังหวะที่จะเปิดลูก
โอ้ผู้ตัดสินยังชงเข้ามาได้วรายุทธจันทรเสนาเตะทัดบล็อกลงในแดนของมาเลเซีย เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 14-10
เอาละโอ้โหบล็อกได้ดีครับลูกนี้ วรายุทธจันทเสนาครับขึ้นไปบล็อกลูก ออกเตะนะ ทำได้ดีครับวรายุทธจันทเสนาขึ้นไปฟาด อีกแต้มเดียวครับจะปิดเซตที่3 14-10 เสิร์ฟไปลูกนี้ ไม่ ลงนะออกครับเป็นแต้มของมาเลเซีย โอ้ก็ถือว่าเรายังมี อีก3 match point ฮะ มาเลเซียจะเสิร์ฟ11-14ต้องล็อกให้ดีครับ รู้สึกว่าน่าจะ ไมค์ของผู้ตัดสินเนี่ยไม่ดังนะฮะ ก็ต้องเริ่มเกมครับ 11-14 ครับมาเลเซียเสิร์ฟไปลูกนี้ไข่นุ้ยเปิดครับ สุภสินยกขึ้นมาแล้ววรายุทธจะตั้งใจว่าลูกนี้เตะทัดครับเป็นแต้มของไทยครับทำสำเร็จนะในเกมนี้ครับ ในเซตที่ 3 เราเอาชนะ 15-11 ครับ ชนะไป 2-1 เซตนะครับในทีม A
Baseline, please.